นี้เป็น EP ที่ 5 แล้วนะคะ EP นี้สำหรับคนธาตุทองค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาแล้วค่ะ EP ที่ 5 นะคะ วันนี้ต้องขอสวัสดีอาจารย์ธนกิจอีกครั้งนะคะ อาจารย์เหมาอาจารย์ธนกิจของเรานะคะ
สวัสดีครับ
ติดตามกันมา 4 EP แล้ว EP นี้เป็น EP ที่ 5 แล้วนะคะ EP นี้สำหรับคนธาตุทองค่ะ วันนี้เจ๊น้องพามูนะคะ ก็เลยต้องใส่เสื้อสีทองนะคะ <laughs> นะคะ เจ๊น้องพามูไปกับสีเวิลด์โทนค่ะ วันนี้นะคะ คนธาตุทองนะคะ มีปีอะไรมั่งคะอาจารย์
คนธาตุทองจะมี4ปีนะครับก็คือปีมะโรงปีมะแมปีวอกและก็ปีละกานะครับ คนธาตุทองนะครับท่านที่เกิดธาตุทองนะก็จะมีสี เหลืองเข้มๆสีทอง สีเงินและก็สีตะกั่วครับ
คนธาตุทองนะคะ สีประจำของธาตุท่านนะคะ ก็คือสีเหลืองทองอะค่ะนะคะ แล้วก็สีเหลืองเข้มๆนะคะ สีเงินสีตะกั่วนะคะ ที่อาจารย์แนะนำมานะคะ สีเงินสีตะกั่วเนี่ย ถ้าไปออกเป็นเทาเข้มๆนี่ใช้ได้ไหมคะ
ได้ครับสีเทาเข้มๆก็ถือว่าใช้ได้นะฮะ
อ๋อ อย่างนี้ใช้สีลอฟได้นะคะ สีลอฟสีเทาก็ได้ หรือสีลอฟเนี่ยมีทุกสีนะคะ ของเวิร์โทนมีให้เลือกเป็น100สีนะคะอ่ะแล้วถ้าเป็นสีส่งเสริมธาตุทองนะคะอาจารย์
สีที่ส่งเสริมคนที่เกิดธาตุทองหรือเขาเรียกว่าอุปถัมภ์ก็จะมีสีเหลือง
ค่ะ
สีครีมและก็สีน้ำตาลครับ
เพราะฉะนั้นนะคะ สีที่คนธาตุทองใช้ได้นะคะ ก็จะมีสีเหลืองเข้มนะคะ สีเหลืองอ่อนก็ใช้ได้ด้วย สีครีม สีน้ำตาล สีทอง สีเงิน สีตะกั่วนะคะ ใช้ได้หมดเลย โอ้โห เป็นสีที่เป็นธาตุที่โชคดีมากเลย ใช้เฉดสีได้เยอะมากนะคะ เอ๊ะอาจารย์คะ แล้วสีที่แบบไม่ถูกโฉลกกับคนธาตุทองล่ะคะ
สีที่ไม่ถูกกับโฉลกกับคนธาตุทองหรือเขาเรียกว่าสีพิฆาตก็จะเป็นพวกสีแดงสีส้ม สีชมพูและก็สีม่วงครับ
จำไว้เลยนะคะ คนธาตุทองนะคะ สีที่ไม่ถูกโฉลกกับคุณนะคะ ก็คือสีแดง ส้ม ชมพูม่วง ทั้งอ่อนและทั้งแก่
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะอ่อนกลางแก่โทนนี้ไม่ได้เลยนะคะ แต่โทนที่คุณใช้ได้นี่เยอะมากนะคะ แคตตาล็อกเวิร์โทนก็เช่นกันค่ะ มีให้คุณเลือกเยอะมากเช่นกัน อย่าลืมนะคะ มาเลือกสีเวิร์โทนนะคะ ในสีที่คุณถูกโฉลกนะคะ ที่สีสุพรรณรวมวัสดุก่อสร้างนะคะ วันนี้นะคะท่านอาจารย์เหมาก็ได้แนะนำนะคะ เฉดสีของคนธาตุทองไปแล้ว ขอทวนอีกทีค่ะอาจารย์ คนธาตุทองเนี่ยมีปีนักษัตรใดบ้างคะ
มีปีมะโรงปีมะแม ปีวอกและก็ปีละกาครับ
เยอะเลยนะคะเลยต้องทวนกันหน่อยนะคะเดี๋ยวจะลืมนะคะ คนธาตุทองรู้แล้วนะคะก็ดูแลห้องนอนนะคะตกแต่งห้องนอนด้วยเฉดสีนะคะที่ถูกโฉลกกับท่านนะคะชีวิตก็เจริญรุ่งเรืองนะคะความรักราบรื่นนะคะหวานชื่นสดใสนะคะการเงินเฟื่องฟูค่ะวันนี้นะคะเจ๊น้องพามูนะคะไปกับสีเวอร์โทนและท่านอาจารย์เหมาธนกิจนะคะก็ต้องขอลาไปก่อนใน EP นี้ติดตามชมใน EP ต่อๆไปนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะให้กับเพื่อนๆคนที่คุณรักนะคะญาติพี่น้องและอย่าลืมกด Subscribe นะคะเพื่อติดตามชมเราไม่พลาดทุก EP ของเรานะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยากได้ของดีเชิญเลยนะครับ อยากได้ของดีเชิญเลยนะครับ ของดีมีมาตรฐานต้องที่สีสุพรรณ วัสดุก่อสร้าง ตอบโจทย์ทุกปัญหาเรื่องสี เรามีให้ทุกอย่าง ครบครันทั้งอุปกรณ์ก่อสร้างครบครันทั้งอุปกรณ์ก่อสร้างเรามีทุกอย่างให้บริการ